สวัสดีค่ะ พบกับเกรซเช่นเคยนะคะในช่องชี้ช่องรวยด้วยอสังหาจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาร่วมพูดคุยกันถึงข่าวสารนะคะที่มีการแจ้งมาจากกรมที่ดินนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ ระวังนะคะจะโดนริบเงินมัดจำจากสัญญาจะซื้อจะขาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่ดินนั่นเองนะคะ โดยนะคะตอนนี้นะคะมีคำเตือนจากกรมที่ดินนะคะ ลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ออกมาเตือนในเรื่องของรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะ เผื่อว่า หลายๆคนที่กำลังจะทำสัญญาจะซื้อจะขาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่ดินจะได้เป็นข้อมูลในการระวังมิจฉาชีพไว้ด้วยนะคะ โดยเรื่องนี้ก็คือเอ่อเป็นลักษณะของการทำสัญญาจะซื้อจะขาย ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านคอนโดอะไรก็ตามนะคะ โดยมิจฉาชีพเนี่ยก็จะมาทำสัญญากับเรานะคะ โดยใช้เงินนะคะวางมัดจำในยอดที่ค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วก็ระบุกันอย่างชัดเจนเลยว่าเราจะไปโอนกันที่กรมที่ดินวันที่เท่าไหร่นะคะ ทุกอย่างก็คือเป็นไปตามลำดับโดยปกติเลย และที่สำคัญที่ที่ต้องระวังก็คือสังเกตนะคะ ถ้าเขามีการวางเงินมัดจำที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มีเรื่องของค่าปรับด้วยในกรณีที่ผู้ขายไม่สามารถที่จะโอนหรือส่งมอบทรัพย์สินให้ได้นะคะ ทีนี้กลกลของมิจฉาชีพกลุ่มนี้จะทำยังไงนั่นก็คือ เมื่อเราวางมัดจำนะคะ เมื่อมิจฉาชีพทำการวางมัดจำเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีการทำสัญญาแล้วก็นัดเมื่อถึงวันที่ก่อนถึงวันนัดนะคะ ก่อนถึงวันนัดเนี่ยมิจฉาชีพจะโทรมาหาเรา เพื่อแจ้งว่าเขาเนี่ยไม่สามารถจะซื้อนะคะ ตามสัญญาที่เราทำไว้คือสัญญาจะซื้อจะขาย โดยให้เราเนี่ยสามารถรีบเงินมัดจำได้เลย อ่า ถ้าหลายคนก็จะคิดว่า เอ๊ะ ดีจังเลย ได้เงินฟรี <laughs> ได้เงินฟรีจากการจากการริบเงินมัดจำนะคะ ใช่ส่วนหนึ่ง แต่พอถึงวันที่เรามีการทำเอกสารนัดโอนกันจริงๆที่กรมที่ดินเนี่ย มิจฉาชีพจะไปที่กรมที่ดินนะคะ ตามวันนัดดังกล่าวเลย จากนั้นนะคะ ก็พยายามที่จะไปนั่งรอที่กรมที่ดินโดยหาพยานนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยได้ไปตามคิวนัดแล้วทุกอย่างเลยนะคะ รอจนกระทั่งกรมที่ดินเนี่ย เอ่อ เอาง่ายๆว่ารอตั้งแต่เช้านะคะ จนกรมที่ดินปิดเลยเลย หมายความว่ารอทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็จะใช้วิธีการหลังจากที่รอที่กรมที่ดินจนถึงเย็นแล้วเนี่ย ก็จะไปที่สถานีตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยได้ไปตามนัดของการโอนที่ดินเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าผู้ขายเนี่ยไม่ได้เดินทางไปนะคะ จากนั้นก็จะเอาเอกสารไปยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อที่จะเรียกร้องเรื่องของนะคะ ส่วนของค่าปรับกรณีที่ผู้ขายไม่ดำเนินการหรือไม่ไปตามนัดนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่า มีหลายคนที่เจอเหตุการณ์นี้แล้วก็เลยเอามาแชร์กันนะคะ แล้วกรมที่ดินก็เลยออกเป็นหนังสือเพื่อออกมาเตือนเตือนให้กับทุกคนนะคะ ได้ระวังเรื่องนี้ด้วยจังหวัดน่านของเราเองก็เช่นกันนะคะ บางครั้งก็จะมีนักลงทุนข้างนอกมาด้วยเนาะจริงๆแล้วก็มิจฉาชีพก็ตามมาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะทำสัญญานะคะ ก็อยากจะให้ระวังกันนิดนึง ทางออกนะคะคำแนะนำเบื้องต้นนะคะ ก็คือกรณีที่เขา ผู้ผู้จะซื้อนะคะ ตกลงที่จะยกเลิกสัญญานะคะ หากว่าเขามีความประสงค์จะยกเลิกสัญญาจริงๆ เรานะเป็นผู้ขายจะต้องนะคะทำหนังสือยกเลิกสัญญาออกมาจริงๆว่าโอเค มีการยกเลิกสัญญาในการซื้อขายครั้งนี้แล้วนะคะ แล้วก็ให้ผู้จะซื้อเนี่ยได้เซ็นเพื่อเป็นหลักฐานไว้ว่านิติกรรมหรือการทำเอกสารครั้งนี้เนี่ย ได้ถูกยกเลิกจากเหตุผลของผู้จะซื้อไม่ใช่ของเรานะคะ เป็นหลักฐานไว้เพื่อที่ว่าจะได้เป็นการชัดเจนว่าคุณถูกยกเลิกแล้วนะคะ โดยที่ไม่ทำสัญญาหรือว่าให้เราริบเงินมาจำได้เลยนะคะ กรณีนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกรณีที่เราสมมุติว่าเราไม่มั่นใจนะคะ ก็อยากให้เป็นประสบการณ์กับหลายๆคนว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็อยากให้รัดกุมไว้ด้วยนะคะ เพราะสัญญาทุกฉบับเนาะเวลาเราทำมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเงื่อนไข มีเรื่องของกฎระเบียบ มีเรื่องของค่าปรับ มีเรื่องของ รายละเอียดค่อนข้างเยอะในการทำสัญญานะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้รัดกุมมากๆทุกครั้งที่จะทำสัญญานะคะ วันนี้ก็เอาเกร็ดความรู้และก็ข่าวสารมาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ